สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดค่ะ เริ่มกันเลยนะคะที่ part คนโสด สถานการณ์ความรักคนโสดนะ จะเป็นยังไงบ้าง ดูสิ สองดาบ King of Cups สิบถ้วย สามดาบนะคะ แล้วก็ Page of Cups นะ ในที่นี้ Energy ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ หรืออาจจะเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ได้แก่มีน กรกฎ หรือพิจิก ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ หรือ Energy ของคุณในช่วงนี้จะมีความอ่อนไหวได้ง่ายนะคะ มีใครเข้ามาหรือค่อนข้างที่จะอ่อนไหวในเรื่องราวของความรักนะคะ หวั่นไหวได้ง่าย ความรู้สึกอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะคะ เอ่อ มองว่านะฝั่งของคุณเนี่ย ค่อนข้างเด่นในจุดของคนที่มีใครในใจนะคะ หรือคิดถึงใครอยู่ มีคนที่อยู่ในใจไม่ว่าจะเป็นคนที่แอบชอบ เป็นคนรักเก่า หรือคนคุยเก่าก็ตามนะคะ ที่คุณยังรู้สึกว่า move on ยังไม่ได้ ยัง move on ไม่ได้ และก็อาจจะมีข่าว ข่าวคราว ข่าวสารบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนั้นเข้ามา และทำให้คุณแอบรู้สึกสับสน หรือเป็นข่าวที่ทำให้คุณเนี่ย บาดแผลของคุณมัน มัน มันปริอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อืม แผลมันเกิดอาการช้ำๆอีกรอบจากข่าวคราวข่าวสารตรงนั้นนะคะ ทีนี้ฝั่งของคนคนนั้นล่ะคะ สถานการณ์เป็นยังไง สามเหรียญ อืม อยู่ในจุดของการกำลังพัฒนาความสัมพันธ์นะ อืม กำลังอยู่ในจุดที่พัฒนาความสัมพันธ์ กำลังจะอยู่ในจุดที่ คอมมิตเมนต์ หรือมีการวางแผนบางอย่างในความสัมพันธ์ของเขา แล้วก็คนในความสัมพันธ์ของคนคนนั้นนะคะ อืม แล้วก็อาจจะมีแพลนในเรื่องของการท่องเที่ยวในทริปสั้นๆ การออกเดทหรือความสัมพันธ์ของเขาเนี่ย สถานการณ์ความรักของเขาดูจะเป็นไปในจุดที่ เรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆในที่นี้คือดูไม่ได้มีประเด็นอะไร แล้วก็ เอ่อ ดูจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายในความสัมพันธ์ มีสิ่งที่จะต้องทำในความสัมพันธ์ร่วมกันฝั่งของเขาค่อนข้างจะเยอะนะคะ แน่นแฟ้นพอสมควร ทีนี้ต่อไปว่าความคิดความรู้สึกเนี่ย ที่เขามีต่อคุณในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด เป็นยังไง สองถ้วย ห้าถ้วย มีนึกถึงคุณบ้างนะ บางครั้งบางที ที่เจอสถานการณ์บางอย่าง อาจจะเป็นสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาที่เคยเจอกัน อย่างเช่นสถานที่นะคะ หลักๆจะเป็นสถานที่สิ่งของที่เห็นแล้วก็ remind เกี่ยวกับตัวคุณขึ้นมานะคะ แต่พอเขาคิดถึงแล้วเขาก็พยายามที่จะแบบ พยายามที่จะไม่จมอะ พยายามที่จะไม่นึกถึงสิ่งเหล่านั้นน่ะ อืม เพราะว่าพอนึกถึงแล้วมันกลายเป็นความรู้สึกที่หน่วง เป็นความรู้สึกที่หน่วง เป็นความรู้สึกที่เหนื่อย เป็นความรู้สึกที่อาจจะไม่ได้แฮปปี้มาก เพราะว่าเขามีคนของเขาในปัจจุบันอยู่นั่นเองนะคะ เหมือนเขาพยายามที่จะ move on พยายามที่จะปล่อยวาง พยายามที่จะทิ้งเรื่องราวต่างๆ เอาไว้ข้างหลังนะคะ ฝั่งของคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง The Sun คุณก็รู้นะว่าเขามีการ move on เริ่มต้นใหม่ไปแล้วอะ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความรู้สึกยัง ยังคิดถึงเขาอยู่ในมุมของตัวเราเอง ยังคิดถึงเขาบางคนยังรอการกลับมาของเขาอย่างมั่นคงอย่างหนักแน่นด้วยนะคะ แต่ถ้าเขามีความสุขดีเราก็ยินดีกับเขานะ แต่แค่ลึกๆเรารู้สึกว่าถ้าเขากลับมามันก็ดีนะ ถ้าเขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับเรา มันก็น่าจะดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปค่ะ บทสรุป Ace อ่า Ace of Wands นะคะ อืม จริงๆการเริ่มต้นใหม่ก็มีเข้ามานะ แต่คุณเลือกที่จะกอดเก็บตัวเองไว้ หรืออยู่กับตัวเอง หรือเลือกที่จะไม่เปิดโอกาสตรงนี้ให้กับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา ไม่เปิดตัวเองให้ได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ จะมีข่าวสารเกี่ยวกับคนในใจเข้ามานะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบตกใจนิดนึงนะ แต่ก็เป็นจุดหนึ่ง ถ้าคุณมองว่าเป็นบทเรียนหรือมองว่าเป็นจุดพลิกผัน คือข่าวเนี้ยอาจจะทำให้คุณเลือกที่จะ move on จากเขาได้อย่างจริงๆจังๆ เปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองที่รอเขาหรือเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองที่มีต่อเขาเนี่ยอย่างจริงจังเลยก็ได้นะคะ อืม เลือกคนที่ให้โอกาสตัวเองนะ ให้โอกาสตัวเอง ไพ่บอกแบบนี้นะคะ กับคนที่คุณจะมี passion อย่าปิดกั้น อย่าบล็อกความรู้สึกของตัวเองจากโอกาสที่กำลังจะเข้ามานะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะ เป็นยังไง อืม ไปละมามาหายหายนะเนี่ย มีมามาหายหาย มีติดติดขัดขัดในความสัมพันธ์ คุยบ้างตอบช้าบ้าง แชทหนักขวาบ้างนะคะ รวมถึงการรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ทำไมมันดูมีอุปสรรคมากขึ้นทุกวันทุกวันจังเลย เรายิ่งเข้าหาเขายิ่งวิ่งหนีหรือเปล่า เรายิ่งทักหาเรายิ่งตามเขายิ่งมีการเฟดนะคะ มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกสับสนในความสัมพันธ์ แอบเครียดบางคนนอนไม่หลับ รู้สึกซีเรียสกับสถานการณ์ตรงนี้มาก ตอนแรกว่าจะชิลๆ แต่พอเจอสถานการณ์แบบเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกยึดติดและชิลได้ยากอะ เหมือนเป็นการที่เขาพยายามดึงดูดเราอะ ด้วยความเครียด ด้วยความรู้สึกที่แบบเราจะต้องมีความกระวนกระวายต่อตัวคนคนนี้นะคะ มาดูฝั่งของเขาสิเป็นยังไง สิบไม้เท้า สามดาบ เขาดูจะมีเรื่องราวให้ลำบากใจอยู่นะ อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวด้วย หรือปัญหาเรื่องงาน หรือเรื่องเงิน หรือเรื่องครอบครัว หรือเรื่องต่างๆในชีวิตของเขาอะค่ะ เขาเลยไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวความรักเท่าไหร่นะคะ ดูสิ ประเด็นอยากอยู่กับตัวเอง ไม่อยากที่จะสนใจในเรื่องราวของความรักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ เพราะเจอกับปัญหาที่ตัวเองจะต้องแก้ อืม ปัญหาที่ตัวเองจะต้องแก้ ปัญหาที่ตัวเองจะต้องรู้สึกว่ามันหนักหน่วงอะ แล้วการที่ถ้าคุณแบบมีประเด็นงอแงหรืออะไรอย่างเงี้ยกับเขาอะ เขาจะรู้สึกว่าทำไมจะต้องหานู่นนั่นนี่มาทำให้เขารู้สึกลำบากใจหรือหนักอกหนักใจยิ่งกว่าเดิม ช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยอยากจะเจอใคร ไม่อยากสุงสิงกับใคร แล้วก็ไม่ค่อยอยากที่จะคุยกับใคร แล้วก็ไม่อยากจะรับปัญหาใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ไปดูกันต่อที่ความคิดความรู้สึกนะ ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะ อ่ะ ไม่อยากคุยจริงด้วยสี่ถ้วย ไม่อยากคุย ไม่อยากสุงสิงอะไรนะคะ ขอพัก ขออยู่กับตัวเอง ขออยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆก่อน คิดถึงนะ ในช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกันเนี่ย เขาคิดถึงนะ เขาก็มีเรื่องราวให้ต้องคิดต้องทำเยอะแยะหลายสิ่ง อืม ฉะนั้นช่วงนี้นิ่งให้เป็นก่อนได้ไหม พยายามที่จะอยู่กับตัวเอง พยายามที่จะเคลียร์ประเด็น พยายามที่จะแบบ อย่าหาปัญหา อย่าหาประเด็นอะไรมาให้กับเขาได้ไหมนะคะ ยิ่งหาประเด็น ยิ่งหานู่นนั่นนี่ หรือยิ่ง take action เข้าหาเขา เขาจะยิ่งรู้สึกว่ามันเป็นความรำคาญนิดหนึ่งอะ มันเป็นความรำคาญ มันเป็นความรู้สึกว่าแบบไม่อยากจะคุยอะ ยิ่งเข้าหาเขาจะยิ่งวิ่งหนีคุณในช่วงนี้นะคะ ฝั่งคุณล่ะคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Hangman ปวดหัวเลย ฉัน แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม แล้วฉันทำอะไรได้บ้าง แล้วฉันต้องต้องทำยังไง ฉันรู้สึกว่าฉันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันไม่สามารถที่จะแบบ control อะไรในความสัมพันธ์ได้เลยอะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อย พยายามเข้าหาฉันแคร์เธอนะ ส่งกำลังใจเธอนะ แต่ทำไมเธอถึงไม่มี reaction อะไรตอบกลับมาเลย มันเป็นช่วงอินดี้ที่เขาอยากจะจัดการกับปัญหาของตัวเขาเอง ยิ่งเราเข้าหาเขาจะมองว่าเราเอาปัญหาไปให้เขาซะมากกว่า ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นที่เราเข้าหามันเป็นกำลังใจ มันเป็นข้อความดีๆ หรืออะไรดีๆก็ตามนะคะ ต่อไปบทสรุป บทสรุปเป็นยังไง สิบถ้วย King of Cups ช่วงนี้นะคะจะเป็นฟีลเหงาๆเงียบๆกันสักนิดหนึ่งนะคะ รอจังหวะที่ดีกว่านี้ดีกว่า รอจังหวะที่เขาจะ เอ่อ เคลียร์ตัวเองได้นะคะ แล้วเขาจะกลับมาเป็นคนที่น่ารักกับคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ห่าง ห่างเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยไปอยู่กับตัวเอง ให้เขาได้ไปจัดการแก้ไขชีวิตของเขานะคะ เราก็มาโฟกัสที่ความสุขของตัวเราเองนะ ช่วงนี้ก็ free yourself ไปก่อน ชิลๆ สบายๆ หันกลับมาโฟกัสตัวเอง หันกลับมารักตัวเอง สนใจตัวเองก่อนดีกว่า เพราะเราไปสนใจเขา เขาก็ดูจะอินดี้อยากจะอยู่กับตัวเองก็ให้เขาอยู่ตรงนั้นไปก่อน ให้เขาไปเคลียร์ไปจัดการชีวิตของเขานะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาคุยกับเราเองนั่นแหละ ในจุดที่เขาคิดถึงหรือเขาแบบต้องการที่จะคุยกับเรานะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะ Queen of Cups สามไม้เท้า เจ็ดเหรียญ อืม สถานการณ์ความรักของคุณนะ ดูเหมือนจะมีเรื่องราวที่ทำให้ไม่ใช่ว่านอนไม่หลับ แต่เป็นช่วงเวลาของการที่จะต้องมีความประคับประคองความสัมพันธ์กันนิดนึง เพราะอาจจะมีการรอคอยบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ คุณอาจจะรอคอยเมสเสจจากเขา รอคอยการพบปะ การเจอกัน การใช้เวลาร่วมกัน ที่จะแบบทำให้เรารู้สึกมั่นคงในความรู้สึก หรือมั่นคงในความสัมพันธ์มากกว่านี้ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ห่างแต่คุณน่ะ ก็จะไม่ได้ห่างจาก จากความรู้สึกนะ เหมือนคุณก็มีการเช็ค มีการส่อง มีการพยายามที่จะดูท่าทีของเขาอยู่เรื่อยๆว่าช่วงที่เราจะมีความรู้สึกหวั่นไหวตรงเนี้ย หรืออ่อนไหวเป็นพิเศษในช่วงเนี้ย เขาทำอะไรให้เราคิดมากเพิ่มเติมไหม หรือเขาทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทาง หรือทำอะไรให้เรารู้สึกมีความกังวลหรือเปล่า ฝั่งของเขาล่ะเป็นยังไง แปดดาบ เขาก็รู้ได้นะ ถึงการถูกจับตามองเนี่ย นะคะ เขารู้ได้ถึงการถูกจับตามอง และเขารู้ได้ว่าคุณเองอ่ะไม่ค่อยที่จะไว้วางใจเขานะคะ ไม่ค่อยไว้ใจเขา ไม่ค่อยที่จะสบายใจกับตัวเขาในช่วงนี้นะคะ เอาจริงๆตัวเขาก็มีคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบเข้ามาสนใจนะ แต่ว่าเขาอ่ะไม่ได้ไม่ได้จะไปสนใจใครคนนั้นนะคะ เขาค่อนข้างจะจะแคร์คุณมากๆนะ แคร์ว่าคุณจะเข้าใจเขาหรือเปล่า แคร์ว่าคุณจะไว้วางใจเขาไหม จะเชื่อใจเขาหรือไม่นะคะ อืม ต่อไป ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง สี่ดาบ อืม เขารู้สึกว่าเขาอยากให้คุณน่ะมีการ take action กับเขามากขึ้นหน่อย ในเรื่องของการแสดงออก ในเรื่องของความโรแมนติก ในเรื่องของการที่จะทำให้เขาใจหวั่นไหว ใจฟูตื่นเต้นเร้าใจอะไรก็แล้วแต่กับคุณน่ะนะ กับเขากับคุณสองคนเนี่ย เขาอยากให้มีการ take action นะคะ อยากให้มีความหวานนะพูดง่ายๆ เพราะว่าระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีความเรียบนะ สถานการณ์ความรักในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความนิ่ง มันมีความเรียบๆเรื่อยๆ ชิลๆเกินไป อยากให้มีอะไรแบบเข้ามา กระตุกจิตกระชากใจในเชิงของความเร่าร้อนในความสัมพันธ์สักนิดหนึ่งก็จะดีนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ Judgment สิบดาบ อืม ฝั่งคุณคุณรู้สึกว่า ตอนเนี้ยคุณมองว่าเขาอะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงเยอะ อยู่กับคนรอบข้าง อยู่กับสังคมค่อนข้างจะเยอะนะคะ คุณก็เลยมีความกลัวว่าเขาจะทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า จะแทงข้างหลังคุณไหม จะนอกใจไหม จะอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะบางทีอะคือคุณเองก็รอให้เขา take action เขาเองก็อยากให้คุณ take action อืม ต่างคนต่างรอ แต่ยังไม่มีใครเลือกที่จะ take action ใน ในเชิงของความร้อนแรงในความสัมพันธ์น่ะ ในเชิงของความโรแมนติกอะ มันก็ต่างคนต่างรอ คนนึงก็อยาก เอ่อ ก็อยากที่จะให้อีกคนนึง take action แล้วเมื่อไหร่มันจะมาเจอกันตรงกลางนะคะ เพราะฝั่งหนึ่งอะต้องการให้คนนึง take action แต่ฝั่งคุณก็มีแต่ความกังวล กังวลว่าเขาจะนู่นนั่นนี่หรือเปล่า รอว่าเขาจะแบบจะแสดงออกว่าเขาแคร์เรา แทนที่เราอาจจะสามารถที่จะเริ่มต้นก่อนได้เสมออะ อืม แต่ก็ไม่เริ่มไงนะคะ แต่กลายเป็นเริ่มไปคิดมาก ไปกังวลแทน ว่าเขาจะไปนอกใจ ว่าเขาจะไปเจอคนอื่นนะคะ บทสรุปค่ะ ห้าดาบ ของคนในที่มีความห่าง ความห่างในเรื่องของความคิดด้วย ทั้งที่ความสัมพันธ์มันก็อยู่ตรงนี้แหละ แค่เมื่อไหร่จะเริ่มเท่านั้นเองนะคะ ถ้ายังไม่เริ่มก็จะเหงาเหงาเซ็งเซ็งโดดเดี่ยวเงียบๆอย่างนี้ต่อไปในความสัมพันธ์ทั้งที่ความสัมพันธ์มันรอในเรื่องของการ take action กันอยู่เนี่ย ทั้งสองคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาเองก็ตาม ความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญ แต่ความเชื่อใจตรงนี้มันจะถดถอยไปตามความคิด ถดถอยไปตามความกังวลของเรา ถดถอยไปตามความต้องการของเรา แต่ไม่ได้รับใน ในสิ่งนั้นน่ะ เราต้องการสิ่งนี้แต่ยังไม่ได้รับสักทีอะนะคะ ทั้งความเชื่อใจและความรู้สึก มันก็จะถดถอยแล้วก็เฟดลงไป กลายเป็นความเหงาทั้งๆที่ความสัมพันธ์เนี่ยสามารถที่จะหนักแน่นแล้วก็มั่นคงได้ด้วยซ้ำนะคะ โอเคค่ะ คลิปของสิงห์ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ